อุ้ยให้พี่น้องให้เบิ่งเนี่ยเป็นอย่างอ้าย งามเลยครับผม สวัสดีครับ อีสานตะลุยแดก Channel ครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ ลงทงหาอยากหากิน สไตล์อีสานตะลุยแดกพี่น้อง เช้านี้ก็มาหายามบ่วงหนูคือเก่าละครับ ไปพี่น้อง นำไปเบิ้งไปลุ้นนำกันครับผม สิหมานคือบ่หมานเช้านี้ครับ ทางหนูก็ว่ามันคักอยู่ครับ หากนี่ต้องกลับเปล่าพี่น้อง โอ้เป็นแนวไหนดอกเอ้า โอ้นั่งกูจูอยู่นี่ตัวนี่เอาแล้วพี่น้องครับผมเนี่ยโอ้ งามเลยครับ โอ้ วานสีฟ้าโวแมนพี่น้อง เอาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม เอาให้พานปีนเพิ่นจับออกกันครับ หนูพุกหนูพุกพี่น้อง
ไม่
หนูพุกน้อยครับผมเอาให้พานปีนเพิ่นจัดการครับ
ข้ามที่ซื่อ
รุ่นขั้นนี้ครับบาน เป็นยังไง คือบ่
ข้ามก็บ่ถือขาดนะ
ฮะ
ขาดไปเสีย
ครับเด้เป็นยังไง กลับกับบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
โอ้คูรูบักไงเลยพี่น้องบานโอ้
ฮะคือกันเดียว
คูรูบักไงเลยครับผม โอ้ โลครับเป็นโลครับตัวนี้โอ้ยงามเลยครับผม โอ้ย คูรูบักไงเลยพี่น้อง โอ้
เห็นหัวเลยวะออกจากหัวดี
โอ้ยสุดยอดเลยครับ เอา ยกให้เบิ้งแน่พันปิน โอ้โตบักไงเลยพี่น้อง โอ้งามแล้วครับ เอาให้พันปินเพิ่นเจ็บครับผม เอารุ่นอาวุธหนักในคว้างหน่อยพี่น้อง เป็นยังไง ฮะ โอ้ถึกหน่อยเดียวพี่น้องเอาเอาพันปิดเฝ้าเอาแม่เฝ้าจับเอาครับผม
จับหางมันก่อน
โอ้ถึกจุ่มดังหน่อยเดียวอ้าวงามอยู่ครับ โอ้ หนูนอยู่มุมนี่อีหลีพี่น้อง <laughs> เกือบหลุดครับผม โอ้ มันไปถือจังไหนวะ เอายกยกพันปินยก อุ้ยถือจุ่มดังหน่อยเดียวพี่น้อง เก็บเป็นมาบ่ท่านครับ
เขาทั้งข้าง
เก็บมาบ่ท่านแล้วพี่น้องตัวนี้ ข้ามไปเบิ้งฟังพุ่นครับบานพี่น้อง โอ้ หูเห็ดซึนวนอยู่พี่น้องฟ้าวครับตัวนี้ออกปองไหนบุครับ หลังนี่ฟ้าวพี่น้อง ออกปองไหนน้อเนาะ อุ้ย หูกำลังง่ายมาอยู่ไหมพี่น้อง เอ้า เมียนบ่วงคือล่มบานนี่ โอ้ยบ่วงพาด เอ้าติดเหล็กตัวนี้ติดกับเหล็กตัวนี้ติดอาวุธหนักพี่น้อง
เอ้า
โอ้ยลูกออกมาติดก่อนครับ
ลูกมันวะ
ลูกออกมาติดก่อนพี่น้อง โอ้นี่แหละ กระดูกกำลังพลอยดีพี่น้องยำกรอบๆครับ
มันเป็นบ่วงล้มมันหลุดมือตัวนี้บ่วง
นี่ว่ามันใส่บ่วงล่มไว้โอ้ยบ่วงหลุดมือพี่น้อง วันบ่วงล่มครับ ไปพี่น้องบานนำไปเบิ้งแก่นี่พี่น้อง รุ่นอาวุธหนักหลังนี่พี่น้อง เป็นยังไงโอ้ยคือสายย่อนย่อน โอ้ยมีอย่างโอ้
โอ้ถืออยู่นี่วะ
โอ้ แมน โอ้ ตายเร็วพี่น้องสายกันเลยย่อนครับโอ้ยงามเลยครับผมตัวนี้โอ้ย
ไข่เต็มท้องแล้ววะเนาะ
สุดยอดเลยครับผม โอ้ยงามงาม ว่ามันสิพลาดแล้วพี่น้องเห็นสายย่อนย่อนครับ เอายามบ่วงสนปลาอยู่ข้าพี่น้อง ฮะ
ถือขาบ่
ถือขาบ่โอ้ได้อยู่พี่น้องครับผม ไหนล่ะ
เนี่ยกับเล็กถือขาอยู่นี่
กับเหล็ก โอ้ถือขาพี่น้อง
อาวุธหนัก
โอ้
สังหาร
อาวุธหนักครับผมแม่งงามเลยครับ อุ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องพานปินเอาอีกแล้วพี่น้อง มีแต่โตงามครับผม โอ้เอาเอายกยกก่อนพัดปินอุ้ยให้พี่น้องให้เบิ่งเนี่ยไปอย่างเอ้ย งามเลยครับผม โอ้ สนปลาอยู่ค่าทำงานเราพี่น้องมื้อนี้ รอรุ่นหลังต่อไปครับ
หลังต่อไปด้วย
เอ้าอันนี้บ่วง
นี่ยังบ่
บ่วงบ่มีหยังฟ้าวพี่น้องบ่วงฟ้าวครับโอ้ย โอ้ยทางมันโอ้ยลัน โอ้ยบ่วงลันพี่น้อง
นั่นดิ
โอ้ยลัน ฟ้าวครับลันฟ้าวพี่น้องครับผม เบิ่งอาวุธหนักพี่น้องรุ่นอาวุธหนักหลังนี่ครับ
ขึ้นมีซีรีส์
ฮะ
ฮะขาด
ขาดโอ้สายขาดพี่น้อง โอ
เอ้า ห้น่อยกัดสายพร้อมทีเดียว
ติดกัดสายผมสงสัยมูมาซอยครับกัดสายขาดเลยพี่น้อง เอาเก็บเล็กผสมน้อยไปครับโตใหญ่ผสมโตน้อยไปครับผม พูนครับบันรอรุ่นหลังพุ่นครับบัน สิเมดแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยนอนกูดจูดเลยพี่น้อง โอ้ ยมีแตะโตมงามครับ ตีนปลาอยู่ข้าครับพี่น้อง โอ้ งามเลย อุ้ย มีแตะโตมงามครับ
ถือหัวพอดี
รุ่นเบังจุ่มนี่พี่น้อง พานปีนเพิ่นเอาอาวุธหนักใส่ล้อนี่ไว้แล้วครับ
ยังเลย ทั้งบ่วงทั้ง นี่บ่
โอ้อันนี้หมายยัง คือบ่เห็นหยัง
กับเหล็ก
กับเหล็กโอ้ยฟ้าวพี่น้อง
บ่มี
กับเหล็กตัวนี้ฟ้าวครับ
ฟ้าฟ้าฟ้าตอนนั้นก็ฟ้า
หลังนี้บ่วงบ่วงดีดพี่น้องฟ้าวครับ โอ้หนู อุ้ยขุยหนูอยู่อ่าวนี่แล้วพี่น้อง เอาสรุปผลเศร้านี่ครับผม อุ้ยมีแตะโตงามอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่หรอกครับถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง มีตัวรุ่นงามๆเลยครับ รุ่นบักห้าหกขีดนี่แหละครับผม
มีหน่อยสามตัว
อุ้ยแต่ว่าได้หนูน้อยไปสามโตครับมื้อนี้ รุ่นใหญ่ได้อยู่ประมาณห้าโตหกโตครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ